กรอบนะมึงอะมึงกรอบมาก
เออวันนี้กูอย่างกรอบเลยแบบไอ้เหี้ยชา ทั้งชาทั้งกรอบแบบโอ้ชิต
อ่าล่ะ
มึงเอาชื่อนี้ตั้งเป็นปกตั้งเป็นชื่อคลิปนะไอ้สัส
ก็กดไปแล้วไง
ว่าอะไรวะ
ไม่มึงก๊อปไอ้นี่ไปแล้วก็
เสร็จจังวะเฮ้ย
อ่าเหลือ L L เหลือแค่มึงกดอ่ะ
เจ้ เจ้บอกว่าถามว่าเสร็จจัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเจเสร็จแล้วแล้วก็ L กดห้องด้วย
เออ เออ โอเค
มึงพร้อม stream ยังอ่ะมึงถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคนะ
ไอ อ่า
เว้ยมึงตั้งชื่อคลิปแล้วกูให้มึงแล้วเรียบร้อยนะ
อ่าอ่า
ทะเบียนสมรสรู้
กูจะเช็ค stream มึงอยู่
เรื่อยๆเอา เดี๋ยวนะนูอินนี่ใครวะ น้องเจเหรอ
นูนี่ นูนี่ก็เพื่อนที่เล่นแอลกันเรา
เออ
ไม่ใช่เกตเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
น้องไม่อยู่
นี่ก็หลอนอีกอือหือ
น้องคอมมันผิด
โอ้คนหลอน
โอ้โหเสียงพวกกูยังเบาเลยนัดเอ๋ยบูทเพิ่ม
พูดเพิ่มเลย
เสียงพวกกูเบามากเพื่อน
อ่า เบา อ่า
อืม
เสียงมือโคตรดัง
ก็มันพูด12นี่หว่า เพราะว่า
ต้องปรับใหม่
ตอนแรกคือฟังกันมาแล้วแบบไมค์กูมันดังไง
เออไมค์มึงอะดังดังดีดังดีด้วย ลดไมค์มึงหน่อยแล้วบูทพวกกูขึ้นไป พวกกูยังไงเราก็ยืนคุยกัน
ลดกูลงหน่อย
เอ้าไอ้นัทมันยังไม่เกิดมันยังไม่ได้กดเผยแพร่ใช่ไหมสรุปแล้ว
นะถ่ายไปแล้วมันกด add ไปแล้ว
ไม่เห็นขึ้นเลยไม่ช่างมันเถอะ กูมาแค่เล่นเกมอย่างเดียว
เอานี่ลิงก์
เดี๋ยวไมค์ค่อยไปนั่งเซตที่หลัง เออแบรนด์อะไรดี
เออไม่รู้อะแบนยีไปแล้ว
<laughs> ใส่รัดว่ะ เอามันออกไป <laughs> ใส่รัดเอามันออกไป
อ๋อเอ้าไม่ได้ลงใน Facebook ด้วยเหรอมัม
ก็ถึงได้บอกว่ากูบอกให้มึงบอกวิธีให้มันลงใน Facebook ด้วยไง
อ้าวเวรกรรม
เพราะว่าถ้าไม่ stream ขึ้น Facebook อะมันก็ไม่มีใครเห็นไงเพราะว่าอยู่ใน Facebook อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปกติไม่มีใครกดดูอันนี้แค่ทดสอบไปก่อนก็ได้
เออ
เคน อะไรดีอะเพื่อน
ก็มึงทดสอบแล้วก็ค่อย เกมหน้าค่อยแบบ stream ที่ Facebook ด้วย
โอเคโอเคอ้าวเล่นอะไรกันนะ เนตนาลี
ท่าลอน
เหี้ยแล้ว โชว์ความเทพอืม
I am a Talon boy.
เออ
I am assassin.
ลุงจัดลุง
รูนจัดเสร็จแล้ว
กูไม่ได้จัดไอ้สัตว์ฮัลโหล เออ
อืม
อุซามิวันนี่ออนไลน์วะเดี๋ยว
กู ว้าว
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 โอ้ไม่ได้เปิด Tech Manager แม่ง CPU เด้งขึ้น50เลยเหรอวะ
อืม
มันเข้าฉากหน้าโหลดปะเอล
เข้า
แป๊บนึงดิมัน delay อ่ะแป๊บนึงดูให้
เปล่าวะ
พวกมึงเดี๋ยวกูเช็คให้เพราะว่าพวกมึงแต่ละคนแม่ง
อ่ะ
เช็คไม่ค่อยจะได้
ไม่ กูเช็คดีกว่า
มึงเช็คใน iPad ได้ ใช่มึงเช็คในแท็บเล็ตได้เพราะมึงมีสิทธิ์ เพราะมึงเพิ่งได้
กู
Xiaomi Tab มาก็
<chuckles>
เช็คเป็นเพื่อน
มีแท็บ what the hell <laughs> คืออะไรวะ
ใช่เนี่ยกูดูอยู่
คือ
Xiaomi Pad Pro อะ
มีแพดโปร
ไม่ ไม่ใช่ตัวโปรเว้ยเพราะตัวโปรไม่ขายในไทยนะจ๊ะขายแค่ในจีนเท่านั้น
โอ้โหมีการจำกัดสิทธิ์ด้วยเหรอขายให้ในเอ้ยขายในไทยนะขายแค่ในจีนเนี่ย
ใช่ เออขายแค่ในจีนอย่างเดียวส่วนในไทยรุ่นที่ท็อปสุดน่าจะเป็นตัวของกูนี่แหละคือตัวหน่วยความจำ
โอเคมัน
เอาละครับ
256
ล็อกอะ ตอนเนี้ยมันล็อกอยู่ที่หน้าเลือกตัวละครว่ะ ไม่ใช่หน้าโหลด
ใช่ หน้าล็อกหน้าตัวละครมันไม่เข้าหน้าโหลด
ไม่เข้าใช่ไหมถ้างั้นอาจจะต้องเซตอีกหน้าหนึ่งให้มันด้วย
ใช่ต้องเซตอีกสองอีกหน้าหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ใช่ๆ
ใครเข้ามาวะ
หลังเข้ามานู่นนี่นั่นแหละ
อ๋อ
Windows Cap อ่าล็อกอยู่ตรงนั้นอะกูเปลี่ยนไม่ได้ รอไปก่อนรอจนกว่ามันจะเข้าเกมเลย
เปล่า
ปกติมันมี
อันเนี้ย
Auto Detect ไม่ใช่เหรอ
ไม่ L ไอ LL เนี่ยจะเป็นอะไรที่ stream ยากที่สุดแล้วในบรรดาการ stream อะ เพราะว่า
มันมีโปรแกรมสองตัวเว้ย
ใช่มันเป็นโปรแกรมสองตัว มึงก็เคยบอกเนี่ยมันไอ launcher ก็คือ cloud คือเหมือนมึง stream cloud อยู่ <chuckles> แล้วเข้าเกมมึงก็โยนไปอีกอันหนึง
อืม
เออ
มึงต้องมีปุ่มปรับสองตัวไว้แคปหน้าสองหน้า
ไอ้ตัวเกมเนี่ยต้องพิมพ์ Client
ใช่
แล้วปัญหาคือ
มึงก็ต้องมีปุ่ม
อีกอันนึงอะมันแคปไม่ได้อีกอันนึงมันแคปไม่ได้ไงเพื่อนประเด็นอะมันแคปไม่ได้
มึงต้องทำปุ่มปรับไว้ไง
เมื่อกี้กูไปเช็คแล้ว
ได้ อ่ะ
รอแป๊บหนึ่งรอให้เกมมันโหลดเข้าก่อน
เออ มึงอย่าถามว่าแคปไม่มึงอย่าพูดแบบนั้นเพราะกูเคยทำแล้วถามแอลได้
ทำได้ใช่ไหม
ใช่กูก็เคยทำอยู่
เออ
ได้ได้
รอสักเดี๋ยว
ไอ้ตอนเนี้ยมันอาจจะมีต้องอะไรวะอย่าง
กูทด
Client ของ L อะอาจจะต้องปิด Client แล้วให้มันไป detect ตรงตัวเกมนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นชื่อตัว
อ๋อไม่แอล
เหมือนมึงเปิด Client 2อัน
มึงทำปุ่มได้ปุ่มแบบปุ่มไอเนี้ยปุ่มเอาไว้แบบปิด
กูสวิตช์เหรอ
เออปุ่มสวิตช์อะเอาไว้ปิดไง เพราะว่าพอเข้าอีกหน้าหนึ่งมึงก็ปิดตัวหน้า
อืม
client ไปปิดกดไอเนี้ยไม่ให้มองเห็นอะหน้า client
อันนี้ต้องดูที่ shortcut แล้วอะ
ใช่แต่คราวเนี้ยไอ้นั้นมันทำเป็นหรือเปล่าเพราะปกติกูจะทำไง
ต้องไปดูที่ shortcut ต้อง <unintelligible>
กดปุ๊บแล้วมันก็สับไปอีกหน้าหนึ่ง
ก็ มันเพิ่งเริ่มใช้มึงจะให้มันเป็นได้จั่งไส
คู่มือ S คู่มือเหลียว คู่มือเท่านั้นที่จะสอนกูได้
คู่ คู่มือเหลียว
คู่มือมึงพูดอย่างกับพวกมึงอ่านคู่มืออะมึงเป็นตัวหนึ่งที่โยนคู่มือทิ้งเร็วที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมา
กูอ่านนะเว้ย กูอ่านหน้าแรกไงแค่นั้นแหละ
อ่าหน้าแรกเดี๋ยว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 
อ่านหน้าแรกว่ามันเป็นภาษาไทยไหมถ้าไม่ใช่มึงก็โยนทิ้งงั้นเหรอ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เออ
บางครั้งกูก็เจอคู่มือแต่กูเจอคู่มือภาษาจีนเยอะที่สุดแล้วนะในบรรดาพวกมึง
มีอะไรบ้างที่กูไม่รู้วะในพวกมึงอะ อ๋อใช่สิมึงทำอยู่โรงงานจีนเนี่ยไอ้ชิบหาย
How to China
ไม่นะคู่มือส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษในโรงงานอะ
แต่อ่านไม่ออกอะ
ถามว่ากูอ่านไหมก็ไม่อ่านช่างแม่งไอ้เหี้ย ชีวิต
เดี๋ยวรอสักแป๊บจะเสร็จละ 99%พวกคุณร้อกันยังเนี่ย
ยัง
โอ้ยพยายามดูความพยายามใช้คำว่าคุณ
ไม่ไม่ไม่
อ่าอ่าอ่า
ไม่ลื่นหูเอาซะเลย
ไม่เล่นหูซะเลยใช่
เหมือนจะไม่ไม่ไม่ดีแล้วไม่เล่นหัวซะเลย
ใช่
<chuckles> ไม่ได้ปฏิเสธกูนะ <chuckles> เข้าข้างกูแต่พูดคำว่าไม่ควยเลย
มันไม่จับอ่ะ
มันไม่ detect ไม่จับเพราะไอ้นัทมันไม่ได้ตั้งค่าไว้
เออ
ก็บอกแล้วมันต้องตั้งค่าปุ่ม มันต้องค่า shortcut ไว้ให้มันจับก็ตอนที่กูทำอะกูก็ทำให้มึงดูไม่ใช่เหรอทำ
อืม
shortcut ให้มึงดู
อืม
อ้าวค้างเลยเด็กแมว
ไม่จับอ่ะ
โอเค กูจะได้ไม่ต้องกดดูต่อเปลืองแบต